สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้า g-wallet ด้วยแอปเป๋าตังนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยครับ ก็ใส่รหัสพิน วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างของบัญชีกรุงไทยนะครับ เพราะว่าบัญชีกรุงไทยสามารถผูกกับแอปเป๋าตังได้นะครับ ส่วนคนที่ใช้บัญชีอื่น ก็สามารถเติมเข้าผ่านทางของแอปพลิเคชัน Net Bank ของธนาคารนั้นๆได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ g-wallet ครับ ตอนนี้ใน g-wallet ของผมมีเงินอยู่ 2 บาทนะครับ ผมจะเติมเข้าไป กดไปที่เติมเงินเข้า g-wallet ครับ แล้วเราก็เลือกธนาคารที่ก็ต้องการเติมนะครับ ผมจะใช้เป็นของกรุงไทยนะครับ แล้วก็กด มันจะมีให้เลือกช่องทางการเติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกที่แอปธนาคารที่เราใช้ ของผมจะเป็นกรุงไทย Next นะครับ แล้วเราก็ให้กดที่คัดลอก g-wallet ID สำหรับเติมเงินไว้นะครับ แล้วกดกลับไป กดที่เปิดเป๋าตังด้านล่างครับ ถ้าคนที่ใช้บัญชีอื่นนะครับ ก็ต้องออกจากแอปนี้เพื่อไปเข้าของแอปธนาคารที่เรามีนะครับ ก็คือนำเลขตัวที่เราก๊อปมาไปเติมได้เลยครับ แต่ผมใช้ของบัญชีกรุงไทยคือสามารถผูกได้ ผมก็เติมผ่านแอปเป๋าตังได้เลยครับ ที่กรุงไทย แล้วกดที่โอนเงินครับ เราก็จะวางเลขที่เราได้ก๊อปมานะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ ยืนยันการโอน แล้วเราก็ใส่พินนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ กลับไปเช็คเงิน g-wallet นี่ครับ เงินตอนแรกมีอยู่ที่ 2 บาท ตอนนี้ได้เติมเงินเข้ามา 1 บาทนะครับ เป็น 3 บาท ก็เป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อเราเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็สามารถนำเงินที่เราเติมเข้าไปใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันได้แล้วครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม